คนสมัยนี้เขาชอบมาอะไร chic chic cool cool ดูสบายสบายสไตล์แบบสบายๆมันยังไงฮะมันแล้ว
ยังไงพี่ก็เอาตัวของอาร์ตนั่นแหละ
<laughs> คิดวิเคราะห์แยกแยะ
คือถ้าเขาคิดวิเคราะห์แยกแยะเขาจะแบบว่า แล้วคุณจะให้ลูกน้องคุณเดือดร้อนทำไม
ครับ
ฝ่ายรัฐบาลพี่ตำหนิ
ฝ่ายรัฐบาล ครับ
ในแง่ที่ว่าทำน้อยเกินไปความถี่ไม่เพียงพอ
อืม ครับ
อาศัยการเป็นข่าวเท่านั้นแต่ไม่มียุทธศาสตร์การประชาสัมพันธ์
อืม
ใช้สื่อต่างๆไม่เป็น
ไม่เป็น
นะคะสร้างคอนเทนต์ไม่น่าสนใจ แต่ พี่อยากให้เข้าใจ
ครับ
ข้อที่หนึ่ง
คือ
วัฒนธรรมของราชการไม่เอื้อต่อการที่จะทำงานประชาสัมพันธ์อย่างนี้
ครับ
สอง ถ้าจะทำอะไร จะทำเรื่องกินข้าวกับเหมือนเป็นอธิการกินข้าวกับรปภเนี่ยนะ
เออ มันลำบากเหมือนนะไม่ได้ไม่ได้เอาจริงๆใช่ครับเดี๋ยวโดนตรวจสอบอีกเนาะ
ไม่ได้ มันต้องเป็นเรื่องที่เป็นสาระจริงๆเท่านั้น
ครับ
เวลาเจออะไรหรือว่าทำอะไรแล้วจะ PR จะต้องไปถามเจ้านายให้ approve ก่อน
อืมครับ
นะคะ
ถูกต้องครับ
เสร็จแล้วเนี่ย เวลาทำ ก็ไม่บูรณาการ
อืม
สมมติว่าพี่เป็นที่การพูดนะคะ คณบดีพูดต่อไหม
อืม
หัวหน้าสาขาพูดต่อไหม
ไปต่อไปเชื่อมกันโยงกันไหมครับ
เจ้าหน้าที่พูดต่อไหม นักศึกษาของมหาวิทยาลัยช่วยพูดต่อไหม
ไม่
ไม่มีวงมโหรีในขณะของเขาพอทวีตปั๊บมีคนรีทวีต
อ๋อเข้ามาเลยอา
มีคนขึ้นแฮชแท็กมีคนแชร์ต่างๆนานาอันนี้คือข้อเสียของราชการ
อืมครับ
ที่ต้องแก้ไขนะครับขณะเดียวกันข้าราชการก็ยังชินอยู่กับออฟไลน์
อืม
ก็คือการออกทีวีการเข้าสายรายการวิทยุการแถลงข่าวนะการให้สัมภาษณ์
ครับ
แต่โซเชียลมีเดียเนี่ยอ่อนมาก
ออนไลน์เลย on time เลยเร็วมากครับ
นะ อ่อนมากในขณะที่ฝ่ายโน้นเนี่ยเขาใช้กันเยอะมากนะเพราะฉะนั้นพี่ก็อยากให้เข้าใจว่าไม่มีสาระ
ครับ ครับ
PR ออกไปไม่ได้
ครับ
การ PR โดยไม่มีการ approve ไม่ได้
ไม่ได้
นะคะบางเรื่องบางอย่างต้องทำเป็นโครงการถึงจะทำได้
อืม ตั้งโครงการเลย
แล้วมันมีคนแชร์และเรื่องสุดท้ายเลย
คือ
สลิมขี้เกียจ
อืมเอาจริงเหรอ
สลิมบางคนนะ
อะฮะ
คือเป็นคนหน้าบางนี่แล้วกัน
อืมไม่กล้า
หนึ่งพูดน้อย
ครับ
สองถ้าพูดไปแล้วโดนทัวร์ลง
อืมจะกลัวกันอืม
เลิก อาร์ตพี่ว่านะถ้าเราสองคนเป็นคนที่ไม่ใจแข็งนะ
ครับ
เราคงเลิกเหมือนกันนะ
จิตหลุด <chuckles> จิตหลุด
เพราะมีคนมันเอาทัวร์มาลงอ่ะ
โอ้เยอะเลย เยอะจริง
<laughs> เพราะฉะนั้นในเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยถ้าเขาอยากจะพูดอะไร
ๆครับ
ใครจะด่าใครจะว่าใครจะทำอะไรเขาไม่สนใจ
เออ อืม
มันก็ยังคงมีเนื้องานเป็นปริมาณเยอะไปเรื่อยๆแต่สลิมนะบางคนก็พูดน้อย
ใช่ๆ เขาใส่ไปเขาไม่คิดอะไรมาก
นะคะ พอพูดมากปั๊บ
ครับ
บอกว่าอะไรรู้ป่ะ
ว่า
ญาตินะญาติ
อืม
อาร์ตประเทศไทยเป็นของอาร์ตคนเดียวเหรอ คนอื่นเขาไม่เห็นออกมานะอาร์ตจะออกมาให้โดนด่าทำไม
<laughs> โอเค เออมันแปลกเนาะ
เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้จริงๆอันนี้จริงๆ
นะเพราะฉะนั้นสลิ่มก็เลยไม่ค่อยอยากจะพูด
ครับ อืม
แต่เสร็จแล้วสลิ่มบางคนกล้าแต่พอกล้าไป
กล้าฮะ
พอทัวร์ลง เสือถอย
<laughs>
จริงๆ
ถอยก่อนอย่างนี้เนาะ
ถอยก่อนเลย
เออเป็นอะไรกัน
มันเหลือสลิ่มที่ ใจแข็ง
ครับ
ยอมให้ทัวร์ลงโดยไม่สนอกสนใจอยู่จำนวนน้อยมากสรุปแล้วเป็นไงมันก็สู้กันไม่ได้
มันก็สู้กันไม่ได้อะ
นี่พี่เขียนบทความลงในวันอาทิตย์เนี้ย
ครับ
นะที่เรากำลังออกอากาศเนี่ยนะไปอ่านในไทยโพสต์ได้พี่เขียนเลย
เออ อ่า
มันสู้กันไม่ได้จริงๆ
สู้ เนาะ
พี่อธิบายเหตุผลอย่างชัดเจนแต่ขณะเดียวกันพี่ก็ยืนยันนะคะ
ว่า
คิด
วิเคราะห์ <chuckles> แยกแยะครับคุณผู้ชม
โอเค